完璧だ。
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำระบบโดยรวมของ Tree of Savior M Extreme นะครับ ที่เพิ่งเปิด closed beta เลยในวันที่ 19 กุมภานี้นะครับ ก็ น่าจะ Open Beta ช่วงประมาณเดือนมีนาเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาสรุปพวกข้อมูลต่างๆ ที่เห็นจากตอนช่วง closed beta เนาะจากที่เล่นมาในวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ YADA Game Center นะครับ ครบจบทุกการเติมเกมจริงๆ คุณสามารถเติมเกม Hearthstone ก็ได้หรือเกมมือถือต่างๆ มีมากมายให้เติมนะครับ สามารถทักไปสอบถามราคาได้ที่เพจ YADA Game Center แล้วก็ทั้งไลน์แอด YADA Game Center ได้เลยนะครับ ก็ตอนเติมฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ โอเค เรามาพูดถึงระบบของตัวเกมมันก่อนนะครับ เกมเนี้ยมันลงทั้งมือถือเนาะลงทั้งมือถือแล้วก็ลง PC ด้วยนะครับ แต่จากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยมันมีความเป็นเกม PC มากกว่าเป็นเกมมือถือนะ คือถ้าเทียบกันกับเกมแนวเดียวกันที่เป็นเกมมือถือต่างๆเนี่ยก็เกมนี้ดูมีความเป็น PC มากกว่าจากการที่ไม่ได้มีระบบเลเวลโลก คือวันแรกเนี่ยเราสามารถเล่นได้ยาวๆเลยจน quest หมดแล้วก็ไป เปิด bot ฟาร์มมอนต่อ เพื่ออัพเวลแล้วก็อัพเวลเสร็จก็เดิน quest ต่อ คือตรงเนี้ยระบบตรงเนี้ยมันดูเป็นเกม PC มากกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ผมเล่นมาเนี่ยยังไม่เจอแพ็คเด้งเลยนะ แล้วก็ระบบของ Cash Shop มันใช้เป็นระบบที่ อารมณ์เหมือนระบบเก่าแบบเกม PC ยุคก่อนมากกว่าเกมมือถือยุคนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการที่เราเติมเพื่อซื้อแต้มตรงนี้ แต้ม T ตรงนี้ เหรียญ T ตรงนี้นะครับ ก็คือเติมซื้อเหรียญก็คือเหมือนเติมซื้อ cash อะเหมือนเราซื้อ cash เกมสมัยก่อนเนาะ แล้วเราก็จะเอามาซื้อของใน shop นะครับ ของใน shop ก็จะมีพวก diamond ต่างๆ พวกตรงนี้ที่เราสามารถมาซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมี shop ต่างๆ เช่นเอาโกเนี่ยสามารถหาได้จากในเกมเนาะ แล้วก็ silver ก็หาจากในเกมเหมือนกันนะครับ ส่วน diamond มันก็จะมีร้านค้าที่เป็น diamond ซึ่งก็จะมีของให้ซื้อพวกเป็นกุญแจ พวกของในการ enchant ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถใช้เหรียญ T ที่เราเติมเข้าไปเนี่ยแลกเป็น1ต่อ1ได้เลยนะ มันแลกเป็น rate 1ต่อ1นะครับ ก็คือต่อเหรียญ1เหรียญ diamond 1เหรียญก็ใช้เหรียญ T 1เหรียญในการแลกนะครับ ระบบร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีซื้อพวกชุดต่างๆด้วย ส่วนใหญ่แล้วในระบบร้านค้าเป็นการซื้อพวกกุญแจไว้ลงดันเพื่อฟาร์มทรัพยากร แล้วก็ซื้อพวกของในการอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็ที่จะมีก็คือระบบกาชา กาชาในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับ ก็คือจะเป็นคูโพนะครับ คูโพเนี่ยคือสัตว์ อารมณ์เหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นภูตช่วยเหลือ ก็คือทีมหนึ่งเนี่ยเราจะใส่คูโพได้ 3 ตัว ซึ่งคูโพแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกัน มีสายที่แตกต่างกัน มี stat ที่มันให้กับเราที่แตกต่างกันนะครับ อย่างอันเนี้ย ตัวเนี้ยก็คือถ้าเราใส่ปุ๊บได้ cri damage 4%ก็ใส่ 3 ตัวก็ได้ตัว 4%แบบนี้ แล้วก็อย่างอาชีพที่ผมเล่นเนี่ยเป็นอาชีพ wizard เพราะงั้นผมต้องการการรี SP ที่สูง เพราะว่าผมใช้ mana เยอะ เพราะงั้นผมก็เลยใส่สัตว์เลี้ยงที่มันได้ SP แบบช่วยในการรี mana ให้เรานะครับ ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าถ้าคุณเล่นอาชีพอะไรคุณก็ต้องลองเลือกสัตว์เลี้ยงที่คุณมีให้มันตรงกับสาย เช่นถ้าเลือกแท้งก็อาจจะต้องเล่นเป็นเพิ่มค่าบล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกาชาในส่วนของคูโพอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือกาชาคูโพซึ่งสามารถดู rate ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่มี SR มี UR แล้วก็มันจะมีตู้ที่เป็น rate up ด้วยของคูโพนะ ก็จะมี rate up ตัวพวกนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่าเป็น skill อะไรบ้าง มันตรงกับสายที่เราอยากได้หรือเปล่า บางคนเล่นเป็นตัวแท้งคุณอาจจะอยากได้พวกสัตว์เลี้ยงที่ช่วยเรื่อง damage ก็อาจจะต้องเอาตัวเพิ่ม damage หรือว่าบางคนแบบอยากแท้งให้สุดก็ต้องหาพวกสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นตัวแท้งนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Fellow นะครับ ที่จะมีให้เปิดในกาชาเนาะ Fellow เนี่ยคือ เรียกว่าไงดีมันคือ NPC ที่จะอยู่ในปาร์ตี้เรา ซึ่งเราสามารถใส่ได้ทีมละ 2 ตัวนะครับ คือพวกนี้นี่ อันนี้คือ Fellow
くだらぬことに費やす時間は。
ซึ่ง Fellow เนี่ยก็จะมีหลายเกรดนะ จะมีทั้งเกรดที่เป็น
私が出る以上。
SR ธรรมดาเป็น R เป็น R ก็คือตัวแบบตัวกากสุด แล้วก็เป็น SR แล้วก็จะเป็น UR นะครับแล้วก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่สูงกว่า
同じく剣を振るう者である私が言う。
UR ก็คือเป็น UR แบบ Goddess
復讐は我のものだ。
อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า God Fellow นะครับ
この報いは
ซึ่งมันก็จะมี stat ที่สูงกว่า
必ず返す。
มี skill ที่ดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ตัวไปเนาะ
何も。
อ่ะ ก็มาดูที่หน้ากาชากันต่อนะครับ ทีเนี้ย ตรง Fellow เนี่ยมันก็จะมีหลายตู้ มีตู้อันนี้ที่เป็นตู้ถาวรนะครับ ก็คือมีตู้ถาวรอยู่ด้วย แล้วก็จะเป็นตู้ rate up ก็คืออันนี้ตู้จะเปลี่ยนมาเรื่อยๆ เช่นแบบตู้หน้า rate up ตัวนั้นตัวนี้มา ก็จะมีตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆสำหรับ Fellow ซึ่งเราก็สามารถดูได้ว่า skill ของ Fellow ตัวเนี้ยที่มัน rate up อยู่เป็นมี skill อะไรบ้าง มันตรงกับสายที่เราจะเอาไหม ถ้าเกิดไม่ตรงก็แบบเราก็ไปเปิดตู้อื่นได้ ไปเปิดเป็นตู้ถาวรก็ได้ หรือว่าถ้าเรามองว่าเอ้ยเราอยากได้ตัวพวกนี้ก็สามารถเปิดเก็บไปได้เหมือนกัน เพราะมัน rate up นะครับ มันจะเป็น rate up เป็น 0.4 เนาะ ถ้าไม่ได้ rate up มันก็จะเป็น 0.33 ทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Goddess นะครับ เป็น God Fellow ซึ่งการเปิด God Fellow เนี่ย ต้องใช้ตั๋วที่เป็นตั๋ว God Fellow ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเปิดได้นะ เป็นตั๋วสีรุ้งนะครับ ส่วนถ้าเป็นตู้ Fellow ธรรมดาก็ใช้เป็นตั๋วทองอันนี้นะครับ เป็นตั๋วทองรวมถึง ตู้ถาวรเนี่ยใช้ตั๋วทองเหมือนกัน เพราะงั้น การที่ดองตั๋วทองมาเปิดในตู้ที่เป็น rate up ผมมองว่าค่อนข้างจะ มีประโยชน์มากๆ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณต้องการตัวอะไรนะแบบต้องการเฟนโลตัวนี้ ตู้หน้ามาเฟนโลตัวนี้มาคุณรู้ว่าคุณอยากได้แน่ๆ ก็ดองตั๋วทองมาเปิดตู้ rate up จะคุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีอย่างสุดท้ายของกาชาก็คือพวก costume นะครับ ซึ่ง costume เนี่ยมีเยอะมากเลย ซึ่งเราก็สามารถดูได้นะว่า costume แต่ละอันเป็นหน้าตาเป็นยังไงอันนี้มีปีก อันนี้แบบ เป็นหมวกอย่างนี้สามารถดูได้นะครับ ดู preview ได้ ซึ่ง costume ในเกมนี้สามารถเก็บเข้าตู้ได้นะครับ ซึ่งการเก็บเข้าตู้เนี่ยมันจะทำให้คุณได้บวก stat ตรงนี้ แต่ว่าโชคดีที่เกมนี้มันบวกเป็นตัวเลขแฟลตนะครับ มันไม่ได้บวกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ต้องเก็บทุกตัวก็ได้ คุณอาจจะเก็บแค่แบบเปิดไปสมมติว่าผมอยากได้ปีกอันนี้ผมอยากได้แค่ปีกเลย ผมก็เปิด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 ไปแล้วได้อย่างอื่นมา มันก็คือเป็นของแถม stat ให้เราเนาะ แต่ว่าแบบที่ผมอยากได้จริงคือปีกอย่างเงี้ย ก็เปิดหาแค่เฉพาะอันนี้ก็ได้นะครับ ก็มันจะได้ stat หมดเลยนะครับ แต่ว่าได้เป็น flat stat ทั้งนั้นเลยนะ นี่มี crit damage บวก3มี max HP บวก5ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันส่งผลไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ คือบางเกมเนี่ยมันจะแบบบวก stat เป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนั้นส่งผลเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านของการันตีคือตรงนี้นะครับ การันตีแต่ละตู้เนี่ยอยู่ที่ 300 หมดเลยนะครับ ซึ่ง 300 ก็คือการที่คุณนับตามจำนวนที่คุณเปิดเลย ถ้าคุณเปิดอันนี้ครบ 300 ตั๋วคุณก็จะสามารถแลกได้นะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกแลกได้เลยว่าคุณจะแลกตัวไหนนะ อันนี้คือการันตีนะครับ แบบเลือกได้เลย รวมถึงชุดด้วยเหมือนกันก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาชุดอะไรเอาปีกไหน นะครับ เลือกได้เลยตรงนี้ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาในด้านของการทำ stat บ้างแล้วกัน การทำ stat ในเกมนี้เนี่ยเกมนี้ไม่มีการอัพค่า stat นะครับแบบอัพ VIT อัพ DEX อะไรเงี้ยไม่มี เกมนี้จะเน้นการทำ stat ก็คือการทำ stat ในชุดนะครับ ซึ่งชุดของคุณเนี่ยมันจะมีค่า off ตรงนี้ที่เป็น fix option กับ refine option นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถมาปรับแต่งได้เนาะจากการ enchant ตรงนี้นี่ ตรงนี้เราสามารถเลือก refine ได้ ซึ่งมันจะมี option ให้เราเลือกด้วยนะครับ แต่ว่าต้องใช้ทรัพยากรในการเลือก เช่น ถ้าผมต้องการเลือกตรงนี้แบบผมอยากได้ค่าโจมตีธาตุไฟเพิ่มก็ต้องมามีอันนี้ แล้วก็กด refine ก็จะได้ค่า option เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงการ enhance เนี่ยก็จะได้ attack ที่เพิ่มขึ้นด้วย มี level up ของอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ ก็ต้องใส่อุปกรณ์ในการอัปเกรดเหมือนกัน แล้วก็ จะมีเรื่องของ skill นะครับ ซึ่ง skill เกมนี้ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า skill เกมนี้เนี่ยมันดูมีอะไรให้ทำเยอะดี มันจะมี skill อย่างแรก ตอนแรกคุณจะเป็นคลาสหนึ่ง คลาสหนึ่งเสร็จปุ๊บ คุณจะสามารถอัพ skill ของคลาส1เนี่ยให้กลายเป็น rank 2 rank 3 rank 4 rank 5ได้ ซึ่งทีเนี้ยคุณก็ต้องดูว่าคุณต้องการ skill ประเภทไหน เช่น ถ้าเกิดผมต้องการ wizard แบบต้องการ damage เยอะเนี่ยผมอาจจะต้องอัพ wizard ไปถึงขั้นนี้เลย แต่ว่าอ่ะมันก็ยังมีสิ่งที่ผมทำคือ Elementalist นะอย่างอันนี้คือคลาส2นะครับ ซึ่งคลาส2ก็สามารถอัพ rank ได้เหมือนกัน อย่างตอนนี้ผมเป็น rank 1 rank 1เนี่ยคือผมต้องอัพ skill ของ rank 1ให้ครบ 8 อันก่อน เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 พอครบ 8 อันปุ๊บ ผมจะสามารถอัพ rank ของ Elementalist ได้เป็น rank 2แบบนี้นะครับ ก็เป็น rank 2ละ พอ rank 2เสร็จปุ๊บ ผมก็จะปลด skill ของ rank 2มาต่อ ซึ่งผมก็จะสามารถอัพไปต่อ เช่นเนี่ยเพิ่ม ATK หรือว่า skill ต่างๆ ที่มันจะเป็นการ buff skill ของตอน rank 1เพิ่มขึ้น ให้ skill เราดีขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยพออัพของ rank 2ครบ 10 ผมก็จะปลดเป็น rank 3ได้ก็จะสามารถอัพ skill เพิ่มได้ต่อ ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือด้านของการพัฒนาตัวละครในเกมนี้นะครับ จะเน้นที่ด้านการอัพ skill เป็นหลักนะ แล้วก็ ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของการลงดัน การลงดันในเกมนี้จะเห็นว่ามันมีดันให้เราลงเยอะมากนะครับ ซึ่งแต่ละดันเนี่ยก็จะได้ของตอบแทนที่ไม่เหมือนกัน อย่างในดันนี้ที่เป็น Memory Stone เนี่ยจะเป็นดันแรกที่เปิดมาเลยนะครับ ซึ่งดันเนี้ยเป้าหมายหลักในการลงดันนี้ก็คือฟาร์มพวกของในการ craft ของต่างๆ จะมีพวกนี้ที่ใช้ในการ craft ของนะครับ จะ craft ของนั่น craft ของนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้หมดเลย รวมถึงหินอันนี้ หินอันนี้อย่างที่เห็นไปว่าผมใช้ในการ enchant เนาะ enchant level อุปกรณ์แล้วต้องใช้หินนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกการ์ดด้วย เกมนี้จะมีระบบการ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดจะใส่ในตัวของเราเลย ผมจะพูดถึงอีกทีนึง อ่ะ อันนี้คือเรื่องของดันที่เป็น Memory นะครับ ต่อมาจะเป็นดันที่เป็น Singularity Singularity เนี่ยจะเป็นดันที่ใช้ในการฟาร์มพวกกุญแจต่างๆนะครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยก็จะเป็น key ในการเอาไว้ให้คุณลงดันต่างๆ นั่นเองนะ ลงดันฟาร์มของก็คือลงดันนี้เพื่อฟาร์มกุญแจดันอื่นนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Omnius นะครับ Omnius เนี่ยจะปลดตอนที่บท 4 ก็คือจะเป็นดันที่เอาไว้ใช้ในการฟาร์ม EXP นั่นเองนะครับ เรียกว่าตอนช่วงหลังที่แบบ quest มันหมดแล้ว หรือว่า quest มัน EXP น้อยลงแล้วเนี่ย เราก็จะเน้นการฟาร์มในดันเพื่ออัพเวลเอานะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะปลดที่เลเวล40 ก็คือเป็นดันที่ไว้ใช้ฟาร์ม God Spirit Belop นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเอาไว้ใช้ในการ refine อุปกรณ์ผู้ติดตามแบบ Epic ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมี Convent Convent เนี่ยจะเป็นดันที่เรียกว่าเป็นดันรายวันละกัน เป็นบอสรายวันที่จะเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็นดันที่เอาไว้ฟาร์มพวกการ์ดนะครับ การ์ดรวมถึงอุปกรณ์ที่เอาไว้อัพ skill ในช่วง late game อ๋อต้องบอกว่าตอน late game เนี่ยการอัพ skill ของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ แบบตอนแรกต้องใช้เม็ดอันนี้นะเป็น Tear Stone หลังๆต้องเปลี่ยนไปใช้อันนี้ด้วยเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นก็ดันนี้ก็คือจะเป็นดันที่ไปใช้ฟาร์มพวกนั้นด้วย นี่อย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ไว้ใช้ได้เลย attribute นะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ด ซึ่งทีเนี้ยการที่เราจะแบบสแปมลงวันไหนเนี่ยก็ต้องดูที่อาชีพของเรานะ อย่างอาชีพผมเนี่ยผมต้องการการ์ดที่มันให้ค่าพวกแปลง SP เพราะว่าผมเล่นเป็น wizard wizard ต้องการ mana เยอะๆ ไม่งั้นใช้ skill รัวๆแล้ว mana ไม่พอใช้นะครับ เพราะงั้น ผมก็อาจจะต้องมาเล็งที่วันจันทร์ ผมอาจจะต้องมาลงเยอะหน่อยตอนวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร เพราะว่าวันอังคารเนี่ยได้เป็น SP Recovery 1.5 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าอาชีพเราควรต้องลงวันไหน แบบต้องการของอัพวันไหนนะครับ อย่างอันเนี้ยได้เป็นสีขาว อันนี้ได้เป็นสีม่วง Purple Relax เราก็ต้องมาดูนะครับ อย่างอันเนี้ยผมต้องการสีม่วง ผมต้องการสีม่วงเพราะถ้า rank 6ของผมเนี่ยผมต้องอัพสีม่วง เพราะงั้น ผมก็ต้องเลือกวันลงให้ถูกนะครับ คือนี่สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณลงผิดวันเนี่ย มันหมายความว่าคุณจะเสียกุญแจแล้วก็เสียสิทธิ์ในการลงไปฟรีๆเลยนะครับ เพราะงั้นก็ดูดีๆว่าอาชีพเราต้องการของอันไหน นะ ซึ่งมันส่วนใหญ่แล้วเราก็ดูได้จากตรงนี้แหละว่ามันแจกอะไรมาให้เรา ของที่เอา up skill นะครับ ต่อมาจะเป็น Argent Temple นะครับ Argent Temple เนี่ยเป็นที่เอาไว้ฟาร์ม silver นั่นเอง ก็เอาไว้ฟาร์มมันจะเป็นชั้นๆเนาะ ก็บอสจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไว้ฟาร์ม silver ไว้ฟาร์มตัง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอนาคตอาจจะต้องใช้เยอะขึ้น แต่ว่าณปัจจุบันในการที่เล่นวันแรกๆเนี่ย silver มันเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องมารีบลงมากเท่าไหร่ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น Crystal Hall นะครับ Crystal Hall เนี่ย Crystal Hall จะบอกว่าไงดี Crystal Hall ก็เป็นดันที่เอาไว้ฟาร์มพวก กล่องพวกนี้นะครับ ซึ่งกล่องพวกนี้มันจะได้ของพวกได้การ์ดได้นั่นได้นี่ด้วยนะ ซึ่ง Crystal Hall เนี่ยเป็นดันที่เราเอา fellow ร่วมทางไม่ได้นะครับ fellow ของเราที่เรามีเนี่ย จะไม่สามารถเอาลง Crystal Hall ได้เนาะ การที่ลง Crystal Hall คือต้องปาร์ตี้คนอื่นนะครับ เนี่ยมันจะมี matchmaking ให้เรา ซึ่งเราก็จะ matchmaking กับคนอื่นได้ในการลงดันนี้เนาะ อ่ะทีนี้มาต่อกันที่เรื่อง ถ้าเกิดอยากเติม แบบให้พอเล่นสนุกอะ่ะ แบบให้พอแบบเริ่มต้นได้สบายๆควรต้องเติมอะไรบ้าง ก็จากที่ผมนั่งดูมานะครับ ถ้าเกิดอยากจะสบายมากๆจริงๆนะ ขอมี God Pharaoh ตัวหนึ่ง God Pharaoh หนึ่งตัวจะแบกเราได้ดีมากๆ เพราะว่า skill มันเก่งนะครับ skill มันแรงมาก มันช่วยเคลียร์มอน มันช่วยในการผ่านด่านแบบช่วงต้นได้ดีมากๆนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ามีงบพอก็เปิดหา God Pharaoh สักตัวหนึ่งจะช่วยคุณเยอะมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้ มันจะมีตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยพวกเนี้ยน่าเติมหมดเลย แต่ถ้าเอาแบบสำคัญสำคัญจริงๆ ก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ Fellow Stamina Token 35 เพชรม่วง ตรงนี้น่าเติมมากๆ มันอยู่ได้ 7 วันนะครับ การที่เรามีอันเนี้ยมันจะทำให้ฟื้นฟูค่า Stamina ของผู้ติดตามทั้งหมดไปจำนวนเต็มทันที และไม่ลดค่า Stamina ด้วยนะครับ ทำให้ตัว Fellow ของเราเนี่ยสามารถลุยได้ยาวๆเลยนะ ลงดันก็ไม่เสีย Stamina นะครับ แถมพอใช้แล้วฟื้นฟูเต็มเลย เพิ่มค่าประสบการณ์ผู้ติดตามด้วยทำให้ Fellow เราอัพเวลไวขึ้นอีกนะครับ อันนี้คุ้มมากถ้าเกิดจะเติม เพราะว่ามันทำให้เราดัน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  quest ได้ยาวๆ วิ่งยาวๆ โดยที่ไม่ต้องมาห่วงอะไรเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เติมได้ถ้าเกิดคุณมีงบพอแต่ผมมองว่าเล่นไปก่อนก็ได้นะ คือ Day 1เนี่ยที่ผมอยากได้คือ Fellow กับ Fellow Stamina Token มันสำคัญมากนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ขึ้นอยู่กับความชอบความอยากได้แล้วว่าคุณอยากได้ชุดไหมเนี่ยมันมีชุดขายเนี่ยอยากได้หรือเปล่า หรือว่าแบบอยากได้พวกเหรียญพวกนี้ไหมซึ่งผมมองว่า พวกนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันพอจะข้ามไปก่อนได้นะครับ อย่างอันเนี้ย อันนี้ถ้าคุณต้องการก็เติมได้อยู่เหมือนกัน มันได้ beginner ได้ growth ได้ fellow ได้ 3 อันเลยนะครับ แต่ว่าราคา 89 นะ กลับกันถ้าแบบจะมารอแบบเติมแค่ fellow คุณได้ fellow เพิ่มขึ้นเนี่ยไป 14 วันเนาะ ก็อย่าง growth เนี่ยโอเคได้ EXP เพิ่มขึ้นได้ EXP book ได้ Goddess Potion ก็จะทำให้เราเวลไวขึ้นเหมือนกัน ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็อาจจะเติมเป็นอันเนี้ยสักอันนึงในตอนที่เกมเปิด 89 เพชรม่วงนะครับ เติมอันนี้อันนึง บวกกับหา Fellow God Fellow สักตัวหนึ่งไม่ก็หา UR Fellow ดีสักตัวหนึ่งให้ได้นะครับ แล้วทำให้เราเริ่มเล่นเกมนี้ได้แบบสบายมากขึ้น แต่ถามว่าไม่เติมเล่นได้ไหม คือจากที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่เติมมันก็เล่นได้เหมือนกันแหละ ในการเดิน quest ในการทำอะไรอะ่ะ แค่แบบอาจจะต้องมีบางจุดที่คุณต้องเล่นมือบ้าง บางจุดต้องเดินหลบ skill สักนิดนึงแต่ถ้าอยากแบบ auto ยาวๆ auto ชิวๆ auto ไปเรื่อยๆ ตีตีตีผ่านๆไปเรื่อยเนี่ยก็ต้องเติมสักหน่อย น่าจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ อ๋อแล้วเกมก็จะมีหน้าอีกหน้าหนึ่งนะที่เป็นหน้า season pass นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีอะไรให้เรารับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นแบบมี pass เริ่มต้นที่อันเนี้ยมันไม่ต้องเติมนะครับ ก็ทำภารกิจกดรับแล้วก็กดรับของมาได้เรื่อยๆเลย มี CP Event ที่ เราก็จะสามารถกดรับ อัพ CP ถึงกำหนด แล้วก็มากดรับของได้ มีอันนี้ถ้าเกิดคุณมี God Fellow ก็มากดรับของได้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน มี Pioneer อันนี้จะเป็น pass ที่เติมได้นะครับ ซึ่งการเติม pass ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมีราคา 149 เพชรม่วงนะครับ อันนี้คือ pass ที่เติมได้ก็คือเหมือน pass เกมมือถือปกติ ซึ่งถามว่า 149 เนี่ย คุ้มค่าเติมแค่ไหน ถ้าถามผมผมมองว่า มันค่อนข้างคุ้มเลย เพราะว่า <laughs> คือตามหลักแล้วเกมมือถือเกมอะไรต่างๆ ที่ทำระบบ Battle Pass มามันต้องทำให้คุ้มอยู่แล้วนะครับ คือของที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มนะ ทรัพยากรต่างๆ ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเอามาเลือกออฟได้ คือ late game ก็คุ้ม ต้นเกมก็ดีนะครับ แล้วก็จะมี season pass ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นของพวกตัว fellow ต่างๆ ก็คือทุกครั้งที่มี fellow ใหม่มา มีของกาชาใหม่มา ก็จะมีกิจกรรมให้คุณแหละ แบบว่าถ้าคุณมีตัวนี้นะ คุณก็จะมีกดรับของได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงและคือของของร้าน Silver นะครับ ของของร้าน Silver เนี่ยมันจะรีทุกวันนะครับ ซึ่ง เราต้นเกมเรา Silver เหลืออยู่แล้วคือเนี่ยผมเหลือเป็นล้านเลย เพราะงั้นอันเนี้ยต้องควรจะซื้อทุกวันนะครับ อย่างอันเนี้ยผมกดซื้อไปละ อันเนี้ยมันจะได้เป็น Character Growth นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันกดมันจะรีทุกวันนะ วันหนึ่งซื้อได้1ครั้งนะครับ ซึ่งพอซื้อมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือได้ยา ได้ของในการ enchant อุปกรณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือได้กล่องนี้นะครับ กล่องนี้จะทำให้เรามาได้พวกทรัพยากรในการอัปเกรด skill ซึ่งสำคัญมากๆในช่วง late game นะครับ เพราะเราต้องอัพ skill เยอะมาก ไหนจะอัพ skill ไหนจะอัพ rank ของคลาสเพราะงั้นก็สำคัญมากๆ ก็ควรที่จะซื้อทุกวันนะครับ ราคา 5,000 silver เอง ซื้อไปเถอะ ซื้อทุกวันนะครับ แล้วก็ จะมีพวกกุญแจด้วย แล้วก็มีสมุด XP ด้วย ก็ซื้อไว้เพราะว่าช่วง late game เนี่ยเวลมันจะขึ้นยากนะครับ เพราะงั้นก็ซื้อไว้เพื่อให้ late game เรามีสมุด XP ไว้คูณเวลนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี quest พื้นที่ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ผมยังไม่ได้ไปเช็คตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็จะมีบีล็อบตรงนี้ที่เอาไว้ตีบวก ก็ควรต้องซื้อทุกวันเหมือนกัน กดซื้อไปเลย ที่จริงเอาง่ายๆผมมองว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือหน้าเนี้ยคือแบบกดซื้อไปเลย อันนี้คือจะได้ยานะครับ ได้ยาแล้วก็ได้ Tear Stone Tear Stone ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าต้นเกมถ้าคุณมี Tear Stone เยอะคุณก็จะอัพ skill ได้เยอะขึ้นทำให้ตัวละครคุณเก่งไวขึ้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นรางวัลตามเลเวลเลยนะถ้าคุณซื้อตอนเลเวลหลังๆคุณก็จะได้เยอะขึ้น แต่วันแรกอ่ะผมให้เต็มที่วันแรกคุณก็น่าได้ประมาณเวล40ก็ค่อยมากดซื้อตอนที่คุณเวลเยอะที่สุดก็ได้นะ คืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าถ้ากดซื้อตอนเวล20เนี่ยแล้วพอแบบวันนั้นคุณเวล40มันจะได้ย้อนหลังหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยพอกดซื้อไปแล้วมันจะเข้ามาในเป็นจดหมายนะครับ เนี่ยก็ได้มาอันนี้ ได้มาที่ได้มาอันนี้นะครับ ก็กดรับไปเลย การนี้คือของที่เราซื้อมาเนาะ อันนี้เราก็สามารถมี Tear Stone เลยก็ Tear Stone ก็ใช้ตรงนี้ในการอัปเกรด skill ต่างๆนะครับ เนี่ยเพิ่ม ATK อัพไปก่อนเลย แบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าซื้อทุกวัน อย่าลืมกดเข้ามาซื้อทุกวันไปเลย อันนี้เป็นใบอนุญาตมอบหมายภารกิจให้ผู้ติดตาม แล้วก็อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการ enhancement นะครับ ก็ซื้อเหมือนกัน 20,000 เองซื้อไป อันนี้ Basic Battle Pass ได้ Tear Stone ได้ยา ก็ซื้อเหมือนกันนะครับ อันนี้มันแพงเกินไปนะเอาจริงๆมันแพงนะมัน500,000ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เน้นซื้อของที่มันช่วยพัฒนาตัวละครเราแบบแน่นๆอย่างพวกเนี้ย อันเนี้ยจำเป็นมากพัฒนาตัวละครเรา สุดๆเลย อันนี้ก็เหมือนกันพัฒนาตัวละครเราเหมือนกันนะครับ รวมถึงพวกหินตีบวกอันนี้ด้วยก็พัฒนาตัวละครเราเหมือนกันก็ อันนี้อ่ะกุญแจอันนี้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 ซื้อให้หมดนะครับ ในตอนที่คุณเล่น ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นพวกร้านโกและส่วนร้านโกเนี่ยก็เอาไว้ซื้อกุญแจก็ เอาไว้ซื้อตอนที่ขาดจริงๆก็ได้นะ เพราะว่าโกเนี่ยมันยังเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกนอกจากซื้อกุญแจเนาะ เช่นการที่คุณจะอัปเกรดกระเป๋านะครับ ถ้าเกิดกระเป๋าคุณเต็มคุณสามารถกดเครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดกระเป๋าได้โดยใช้โกนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยกระเป๋ามันเต็มอยู่แล้ว เพราะว่า กล่องตรงนี้ก็อัปเกรดได้เหมือนกันอ่ะแบบคลังก็อัพได้กระเป๋าก็อัพได้ เพราะงั้นก็ รอดูก่อนแล้วกันว่าโกต้องใช้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วค่อยเอาไปยัดพวกซื้อกุญแจต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีเรื่อง craft ของด้วยผมลืมพูดไปเลยนะครับ เรื่อง craft ของเนี่ยก็จะใช้ทรัพยากรพวกนี้ในการ craft เนาะ ก็คือถ้าคุณอยากอัปเกรดของให้ดีขึ้นของให้เก่งขึ้นเนี่ยก็สามารถ craft ของเองได้เลย แต่ว่าการ craft ของเนี่ยต้องใช้เป็นแปลนนะครับ เป็นบูปินในการ craft แล้วก็ต้องใช้พวกทรัพยากรในการ craft ด้วย ซึ่งทรัพยากรเนี่ยก็ผมเปิดให้ดูไปแล้ว ว่าเราสามารถหาได้จากการลงดัน พวกนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการ craft ของเนาะ ก็คือเนี่ยจะบอสก็ต้องดูว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยให้อะไรคุณ แล้วคุณต้องการอะไรในการ craft ของช่วงนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับข้อมูลในช่วง CBT วันแรกที่ผมเล่นมานะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นเกมนี้เดี๋ยวข้อมูลเกมนี้น่าจะมาต่อเรื่อยๆแหละนะผมกะว่าผมจะเล่นยาวเลย คือตอนเปิดผมจะเล่นต่อเหมือนกัน น่าจะเติมน่าจะเล่นต่อเลยนะครับ ก็ รอรับชมกันได้สำหรับคอนเทนต์เกมนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ